สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมนะคะที่จะมาพูดคุยนะคะกับทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อ้อมจะมาพูดถึงนะคะ ข้อเสียของผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ในสายตาของผู้หญิงไทยนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าใครที่ได้เคยคุยกับผู้ชายญี่ปุ่น หมายถึงว่าได้มีโอกาสได้พูดคุยเนาะ อาจจะไม่ถึงขั้นคบหาก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนกันทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะได้เจอสังคมในที่ทำงานหรือว่าด้านนอกหรือที่ไหนก็แล้วแต่ อาจจะเพื่อนสู่เพื่อนหรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เห็นแบบว่าข้อเสียของผู้ชายญี่ปุ่นแบบว่าแต่ละคนก็จะมีเรียกว่ามุมมองข้อเสียของทุกคนที่มันแบบแตกต่างกันออกไป ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของผู้หญิงแต่ละคนด้วยนะคะ ในส่วนของอ้อมนะคะ ก็คืออ้อมจะเอาข้อเสียมาบอกให้ในสายตาของผู้หญิงไทยนั่นเองนะคะ ก็อาจจะเป็นเรียกว่า เป็นตัวแทนผู้ใหญ่บ้านละกันนะคะ ที่จะมาพูดคุยละกันเนาะ อันดับแรกนะคะ คือผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขาจริงจังกับชีวิตมากเกินไป นะคะ แล้วก็บางที ไม่ใช่จริงจังกับชีวิตมากเกินไป ไม่ใช่เฉพาะชีวิตนะ ดูบ้างานมากเกินไปด้วย มันบางทีจนดูเหมือนกลายเป็นคนที่แบบดูเคร่งขรึมตลอดเวลาแบบ ดูเหมือนยิ้มแย้มไม่ค่อยเป็น ดูโลกไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งข้อเสียของผู้ชายญี่ปุ่นเลยนะคะ คือแบบอะไรจะเป๊ะขนาดนั้น ซีเรียสดูเครียดขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ อันดับที่2นะคะ ขี้กลัวเกินเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลัวอะไรก็แล้วแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆนะคะ ทุกคน คือแบบว่ากลัวเกินไป บางทีเนี่ยด้วยความกลัวของเขาเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลา เขาทำอะไรทุกอย่างเนี่ย มันก็เลยดูแบบว่าต้องคิดก่อนไม่กล้าทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอันเนี้ยเป็นขี้กลัว กลัวเกินเหตุนะคะ เกินเหตุความเป็นจริงนะคะ อันนี้บางเรื่อง ถ้าเกิดว่าใครได้เคยคุยผู้ชายญี่ปุ่นมันก็จะมีนิสัยนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูแค่ผิวเผินด้านหน้าเฉยๆก็อาจจะแบบยังไม่รู้ด้านอีกมุมหนึ่งของเขานะคะ อันดับนั้นมาข้อที่3เนาะ มันก็เชื่อมโยงกับข้อที่2เนาะ พอแบบว่ากลัวเกินเหตุปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่แบบว่าทำอะไรก็แบบว่าคิดมากทุกเรื่องนะคะ ทำอะไรต้องคิดก่อนนะคะ เรื่องเล็กๆก็คิด เรื่องใหญ่คิดนี่เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่เรื่องเล็กๆต้องคิดก่อน คิดแล้วก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะทุกคน ผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาต้องปลอดภัย ต้อง safety first ทุกอย่างนะคะ คือจะแบบว่าจะเหมือนเราแบบไม่ได้นะแบบ ง่ายๆ ไปไหนก็แบบไปได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่สำหรับผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะต้องมีการคิดวางแผนจะต้องมีการเตรียมก่อนนะคะ เตรียมการก่อนไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเรื่องประกันภัยเรื่องอะไรในชีวิตก็แล้วแต่ทุกอย่างต้อง safe ทุกอย่างต้องอยู่บนความถูกต้อง อันนี้คือนิสัยของผู้ชายญี่ปุ่น บางทีเนี่ยการที่เขาแบบ ดู safe มากเกินไป มันก็กลายเป็นทำให้เราอึดอัดแบบ ดูแบบเขาเป็นจริงเป็นจังมากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะนะคะ อันดับถัดมาข้อที่4นะคะก็คือ นิสัยประเภทเงียบแบบไม่มีเหตุผลนะทุกคนเนาะคือแบบมันมีนะประเภทแบบ ไม่ใช่มันมีมันส่วนใหญ่นี่แหละคือ โกรธ ดีใจ เสียใจ เศร้า มีปัญหา ไม่รู้ <laughs> คือเราก็ไม่รู้ ว่า เป็นอะไร อยู่ๆอยากจะเงียบก็เงียบ อยากจะไปก็ไป คือบางทีไปแบบไม่ล่ำไม่ลาอะไรเงี้ย เนาะคิดอยากจะมาก็มา บางทีอันนี้คือ บางทีกลายเป็นนิสัยเสียหรือเป็นข้อแย่ของเขาเลยนะผู้ชายญี่ปุ่นอะคือเงียบแบบไม่มีเหตุผลไร้เหตุผลค่ะ อันเนี้ยจริงๆอยากจะให้เป็นยกเป็นข้อแรกด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่า มันเป็นปัญหาหลักๆเลยแหละที่ผู้หญิงไทยอย่างเราเนี่ยคือแบบเจอผู้ชายญี่ปุ่นแล้วชอบนิสัยปัญหาพวกเงียบๆแบบนี้นะคะ โอ้ยน่าดู acting เกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่ มันก็คือจริงจังกับชีวิตนั่นแหละทุกคน อันดับ ไม่ใช่อันดับสุดท้ายเนาะ ข้อที่5ดูเหมือนเป็นผู้ชายลามกอะ จะเคยเจอไหม เคยเจอเนาะ ยิ่งแบบถ้าเป็นผู้ชายญี่ปุ่นที่แบบดูเป็นวัยที่แบบว่า วัยผู้สูงอายุขึ้นมาหน่อยๆอย่างเงี้ย หรือวัยทำงานที่อายุแบบ 45 อัพอะไรเงี้ย บางทีแบบดูบุคลิก ดูสายตา ดูอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็ดูว่าเขาดูเหมือนเป็นคนลามกเนาะ อะไรเงี้ย แต่จริงๆก็อย่าเพิ่งไปเรียกว่าอะไรนะ อย่าเพิ่งไปเรียกว่าไปยัดเยียดนิสัยลามกให้กับเขานะ เพราะบางทีเนี่ยคือเราต้องดูจุดประสงค์ใจเขาจริงๆด้วย บางทีคือหน้าตาเขาอาจจะดูลามก แต่ว่าจิตใจก็เป็นคนดีก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเรียกว่าข้อเสียข้อนี้ที่แบบว่าดูลามกให้เก็บไว้ในใจ เนาะ แต่อย่าเอามาเป็นเรียกว่าเป็นข้อที่ตัดสินโอกาส ของตัวเองเนาะ เพราะว่าผู้ชายญี่ปุ่น ก็ไม่ได้แบบมีนิสัยแบบนี้ไปซะทุกคน เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ชอบแบบ นิสัยลามกอะไรเงี้ย แต่ว่าผู้หญิงไทยชอบแบบ เอาความลามกบางทีเอามาจากสื่อโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นจากคลิป เรียกว่าคลิปที่มัน ไม่ถูกกฎหมายในประเทศไทยอะแต่ไม่ผิดกฎหมายในประเทศเขาอะค่ะ อาจจะดูในมุมแบบนั้นเยอะเกินไป อาจจะทำให้แบบว่าติด character จากในคลิปในหนังอะไรเงี้ยของเขามาเป็นแบบว่ามาตัดสินนิสัยผู้ชายญี่ปุ่นจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นจริงคือ ตรงกันข้ามเลยนะทุกคน <laughs> คือมันไม่ได้เหมือนในคลิปหรอกในคลิปในหนังมันก็คือแค่ฉากฉากหนึ่งเรื่องเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองที่เขาสร้างขึ้นมาสำหรับ ผลประโยชน์ของบุคคลในประเทศเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้ถ้าคุณมีไว้อยู่ในความคิดนะ เรื่องลามกเนี่ย ขอให้คุณเก็บเอาไว้ก่อน แต่อย่าเพิ่งเอามาตัดสิน เรียกว่าตัดสินชีวิต ของผู้ชายญี่ปุ่นคนคนหนึ่งนะคะ เพราะบางทีเนี่ย คนคนนั้นอาจจะเป็นโอกาสในชีวิตคุณที่แบบว่าเขาจะมาสร้างความสุขในชีวิตของคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดโอกาสนะคะ เวลาเราได้ไปเจอเรียกว่าไปหาข้อมูลตามสื่อ Google ออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นช่องอ้อมอะไรอย่างเงี้ย เวลาคุณรับฟังหรือว่าได้อ่านแล้วคิดพิจารณาเรียบร้อยแล้ว คืออยากให้แบบว่า อย่าเพิ่งเข้าใจมุมผู้ชายญี่ปุ่นในทางลบเยอะเกินไปนะคะ อยากให้แบบว่า ลองได้มีประสบการณ์ลองมีโอกาสก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบมีข้อแย่ไปซะทุกเรื่อง ในข้อแย่ของเขามันก็คือมันถ้ามองดีๆ ถ้าเราคิดดีๆ แบบมีเหตุผลมันก็คือ ข้อดีนะ ข้อดีที่แบบว่าที่แบบว่า เป็นมุมในชีวิตเขาอะไรเงี้ย นะคะ เพราะว่า เรียกว่าบางข้อที่เป็นข้อเสีย มันก็เป็นการเรียกว่าใช้วิธีแบบปลอดภัย แล้วก็ การดำเนินชีวิตของเรามันจะไปแบบไปข้างหน้าอย่างมีคุณภาพนะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบคิดดีๆแล้วอะแต่ถ้าใครสิ่งที่อ้อมพูดแล้วรู้สึกว่าคุณอ้อมพูดอะไรไม่รู้ฟังแล้วรู้สึกไม่เก็ตเลย ฟังแล้วรู้สึกว่า คิดไม่ออกอะคิดตามไม่ได้อะ คิดว่าผู้ชายญี่ปุ่นมันต้องแย่แบบนี้ก็โอเคค่ะ ก็ขอให้คุณคิดตามที่ <laughs> มุมที่คุณคิดเถอะ เพราะว่าอ้อมก็หมด คำอธิบายแล้วไม่รู้จะพูดยังไง อันนี้ขึ้นอยู่กับจิตใจของแต่ละคนเนาะ อ้อมก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจใครได้นะคะ แต่สำหรับใครที่ยังมีโอกาสอยู่แล้วอะไรเงี้ย อ้อมขอสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจละกัน แล้วก็พร้อมที่ยืนเคียงข้างไปกับคุณด้วยนะคะ เวลาคุณมีปัญหาหรืออยากแชร์ข้อมูลอะไรนะคะ สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ หรือว่าเวลาอ้อมมีการไลฟ์สดแบบสาธารณะเนาะ แบบเปิดให้ เรียกว่าทุกคนสามารถพิมพ์แชทมาได้ก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกับอ้อมได้นะคะ ตอนนี้อ้อมมีแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็คือเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ของอ้อมเองนะคะ ก็จะเป็นบล็อกนะคะ สามารถที่จะเข้าไปอ่านเรียกว่าอ่านนิสัยหลายๆมุมของผู้ชายญี่ปุ่นได้นะคะ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆก็ลองสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์อ้อมได้เลยนะ ก็ลองคลิกลิงก์นะคะ ก็จะมีแปะลิงก์ไว้อยู่ตรงด้านล่างใต้คลิปนะคะ แล้วก็จะมีที่หน้าเพจทาง Facebook ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปติดตาม แล้วก็เข้าไปคลิกลิงก์ แล้วก็เข้าไปอ่านดูรายละเอียดอ้อมได้นะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย